ดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้เวลากินอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ได้นี่พี่น้องขนมจีนนะคะ ขนมจีนแซ่บๆเบ้ยแซ่บๆน้ำยา น้ำยาอยู่นี่เด้อพี่น้อง อือหือ น้ำยาปลาซาบะใส่ปลากระป๋องคือเก่าเหรอพี่น้องจ๋านี่ราดลงไปเลยค่ะ ลูกชิ้นน้อย นี่พี่น้อง อืมสนิกลำไปแล้วสองจาน โอ้โห นี่ ราดลงไปค่ะพี่น้องแล้วก็เติมน้ำปลาสักหน่อยเพราะว่าหนิงกินเค็ม นี่ผักพี่น้องจ๋าจานผักของเรา <laughs> อือหือมีผักชีลาวเนาะพี่น้องจ๋าผักชีลาว อ้าววางไว้ตรงนี้แล้วก็มีอันผักแตงพี่น้องแตงซอยลงมาอืม นี่กระหล่ำพี่น้อง กระหล่ำใส่ลงไป โอ้อลังการมาก แล้วก็มีถั่วพี่น้อง ถั่วฝักยาว โหระพาไออย่างงาม นี่ไปโหระพาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าได้หอมดาหอมใหญ่ วางลงไป มามาแซ่บๆนำกันพี่น้องอือหือดูน้ำยาสีสันใส่กะทิ อืมแซ่บ แซ่บไปแซ่บกับสเน็กกับมื้อสองจานแหละพี่น้องอืม ต้องหาอะไรมาลอง เอา กระดาษทิชชู่รองแล้วมันสิโคกพี่น้องน้ำมันสิโคกอืม มาพี่น้อง เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เราไม่ได้กินขนมจีนหิวสเน็กบ่นหิวอยากกิน พาไปซื้อผักเห็นถั่วฝักยาวหิวขนมจีนพะนะนี่พี่น้อง มาเด้อใครยังไม่กินข้าวกินน้ำพี่น้องจ๋าหนิงก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ดีที่มีให้กันเด้อดีๆที่มีให้กัน <laughs> ดื่นพันกันหิวข้าวพี่น้องไม่ได้กินข้าวเลยแต่เช้า บ่ายมาเนี่ย มัวแต่ตอบเม่น อันตอบก็ได้ทีละคนสองคนพี่น้อง มันคอมมันเป็นอะไรดอกเดี๋ยวนี้มันตอบหลายๆคนทีเดียวไม่ได้พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันอุ้ยคำแรก คำแรกแรกหมานนะ อืม แซ่บ อืม สดน้ำไม่แห้งคัก งามงามโหระพา ต้องรีบกินก่อนที่มันจะเหี่ยวโหระพาพี่น้อง ก็อยู่นานไม่ได้ อืม อืม ต้องรอวันหยุดพี่น้องถึงจะได้ทำกินอืม หอม อืม จับค่ะพี่น้องมาเด้อ หอมกับหวานหวานต้นหอม ขาดแต่ถั่วงอกพี่น้อง คำโตๆไปเลย หิวค่ะ นี่บ่ายสองแล้วพี่น้องเพิ่งได้กินข้าว เฮ็ดมุมมามแท้ว่ะเจ้ หิวพี่น้องหิวครับ อืมขนาดนี้ นัวนัวพี่น้อง ปลาตัวหนึ่ง แล้วก็ปลากระป๋อง มันข้นแล้วมันก็ไม่เผ็ดได้ งวดก่อนเนี่ยทำเผ็ดเกิน แต่ก็อร่อย เผ็ดก็อร่อย งวดนี้ลดพริกลง อืม แซ่บ มีขนมจีนเนาะ ลวกใส่จานไว้ขนมจีนแห้งนะคะเนาะ อยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอกก็มีขนมเส้นขนมจีนด้วยพี่น้องเป็นแบบแห้งเนาะค่ะเนาะไม่ได้กินแบบสดนะคะ แบบแห้งก็เอามาลวกก่อน มาอยู่ใหม่ๆก็ไม่รู้จะกินยังไงอ่ะไม่รู้ไม่รู้เขากินกันยังไงอ่ะเนาะ เดี๋ยวนี้รู้ไหมล่ะ ไม่ต้องกลัวอดพี่น้องมาอยู่เมืองนอก มีทุกอย่าง แค่ขอแค่รู้หมองที่เขาซื้อก็พอ มีเงินก็ได้กินทุกอย่างพี่น้อง แต่ว่ามันจะแพงกว่าอยู่ไทยเท่านั้นแหละ ก็มีสด ก็ได้กินของแข็ง ของแช่ฟิต อืม ใช่ ชิมหน่อย อืม ลูกชิ้นก็ อืม เสียงหมดละ โอ้ยแซ่บคัก อิ่มแล้วบ่เด้ อืม อืม อ่า อิ่มพี่น้องว่าว่าอือหือขาดแบบใหญ่เลยมดเฉยเลยได้กินกี่จับเมื่อกี้สามสี่จับพุ่นแหละ อืม ว่าว่า
นี่กินกี่จับ
สี่
สี่
อืมสี่ก่อน
ได้กิน
สี่ก่อนเท่าเนี้ยพี่น้อง นี่ก่อนหนึ่งของหนึ่งนะ ก็ใหญ่คันอยู่นะ โอเค พี่น้องอิ่มแล้วหนิงก็ขอตัวนะคะหนิงก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชม อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย